สวัสดีค่ะเพื่อนๆช่องโมนาภาษาเขมรนะคะ วันนี้โมนาจะพามาดู ควายที่โมนาเลี้ยงไว้นะคะ ตอนนี้นะคะควายตัวเล็กนะคะ ที่เขาคลอดลูกมา ลูกของตัวนี้นะคะ ลูกของถุงเงินเนาะ เขาตายแล้วนะคะเพื่อน คลอดมาได้ประมาณ ไม่ถึง10 วันนะคะ คือแม่เขาจะเป็นโรคปากเท้านะคะ นี่โมนาใส่ยาให้เขานะคะ แม่เขาเป็นโรคปากเท้าแล้วทีนี้ โมนาเอาหมอ เชือกเขาพันค่ะ นะ โมนาเอาหมอมาฉีดยาให้เขานะคะ ค่ะ โมนาเอาหมอมาฉีดยานะคะ อย่าง ฉีดตอนเย็นนะคะ อย่างวันนี้นะคะ ตอนเช้าวันพรุ่งนี้นะคะ ประมาณ3 โมงเนี่ยค่ะ3 โมงเช้าเนี่ย ลูกเขาก็ล้มนะคะ ล้มแล้วก็ดิ้นดิ้นดิ้นก็ ตายไปเลยนะคะ ลูกตัวเล็กๆนั่นนะคะ โมนาก็ ไม่ได้ถ่ายคลิปถ่ายอะไรเลยนะคะ โมนาก็ ยังทำใจไม่ได้เลยนะคะ เสียดายนะคะ สงสารควายมากนะคะ แม่เขาก็ร้องหาลูกนะคะ ตอนนี้ก็รักษาตามอาการอยู่นะคะ ฉีดยาไปทั้งหมด3 เข็มนะคะเพื่อนๆตัวละ3 เข็มนะคะ แล้วก็ใส่ยาสีม่วง ใส่ยารักษาแผลเปื่อย ให้เขานะคะ ใส่ตามปากตามจมูกนะคะ แล้วก็ตามกีบขาเขาตามเล็บเขานะ ตัวนี้เขาจะไม่ค่อยให้ใส่ยาง่าย ๆนะคะ เขาจะไม่ให้จับนะ ตอนใส่ยาจะสู้กัน สู้กันมากเขาก็ไม่ยอมให้โดนตัวเขาเลยนะคะโมนานี่ต้องสู้กันกับเขาจน หมุนไปหมุนมานะคะ หลายรอบกว่าจะใส่ยาได้นะคะ แต่ตัวนี้นี่ตัวเล็กนี่เขาจะไม่เป็นไร จับ ใส่ยาจับแหกปากแหกอะไรใส่ยาเขาก็ไม่สู้ไม่อะไรเขาอยู่เฉยให้ใส่ยา ตัวนี้เขาจะ เชื่องมากนะคะ ตัวนี้เชื่องมากโมนาจะทำอะไรก็ช่าง จะจับดูแผลดูอะไรก็ช่างเขาจะยืนเฉยเลยนะคะ เนี่ยแผลยังเปียกๆอยู่เลยนะคะ เพื่อนโมนาใส่ยาให้ควายนี่ ไม่รู้ว่าใส่ให้ควายหรือใส่ให้คนนะคะ เปื้อนหมดเลยนะคะ นี่ค่ะโมนาก็จะใส่ให้เขา นี่นะ ตรงหัวเข่าเขาก็จะเป็น แผลเป็นนี่นะคะ แล้วก็ตามจมูก จมูกเขาก็จะ เป็นแผลนะคะ เราจะใส่ยาให้เขาตรงนี้ ตรงปาก ตัวนี้เขาจะให้จับนะคะ เขาจะไม่สู้เลย แต่ตัวนี้นี่ มาใกล้ไม่ได้นี่เขาจะหลบเขาจะหนี นี่ค่ะใส่ยาให้เขาตรง เท้าเขานะลูกเขาก็ตายไปเนาะแล้วเขาก็ผอมด้วยนะคะ โมนาก็เลย ไม่ได้ลงคลิปบอกนะคะตอนออกลูกโมนาก็ลงคลิปอยู่นะคะก็ดีใจเนาะ แต่ตอนตายโมนาก็ทำอะไรไม่ถูกนะคะเสียดายควายเสียใจด้วย นะคะ ก็เลยเนี่ยเขาชอบให้เกาตรงนี้ โมนาชอบมาเกาตรงนี้เล่นนะคะ ก็จะเป็นคนชอบมาเล่นกับควายนะคะโมนาเล่นกับควาย คุยกับควายแล้วก็ชอบเล่นจับควายกอดควายนะคะ เนี่ย ตัวนี้เขาจะ ต้องดูข้างล่างด้วยแล้วยิงฉีดยาเข้าไปในนี้นะคะเนี่ย ข้างใต้เนี่ยมันจะเปียกๆเนาะ เนี่ยเราต้องฉีดยาเข้าไปข้างในนี่ให้เขาตัวนี้เขาจะไม่ ดิ้นไม่อะไรเลยเหมือนเขารู้ว่าเรา รักษาให้เขานะ เราดูเขาเราดูแลเขาเขาจะไม่ ดิ้นเลยใส่ยาก็ยืนเฉย ใส่ในปากในจมูกเขาก็ยืนเฉยค่ะ เขาจะไม่สู้เขาจะไม่ เนี่ยตรงจมูกเนี่ยเห็นเพื่อนๆเห็นไหม เดี๋ยวโมนาก็จะเอามาใส่อีกนะคะตอน เย็นๆสงสารเขามากค่ะ นี่ค่ะเป็นแผลอยู่นะคะ อ๋อยังไม่หายเลยค่ะเพื่อน ยังเป็นแผลอยู่เลยเนาะ นี่ค่ะเพื่อนยังเป็นแผลอยู่เลยนะคะ เดี๋ยวจะเอายามาใส่อีกนะ นี่ค่ะ แผลอยู่ตรงนี้นะมองเห็นขาวๆเลย เนี่ย ขาวๆตรงนี้นี่ค่ะ จะต้องเอายามาใส่ให้อีก แต่ตัวนี้เขาไม่ยากนะคะเพื่อนเขาไม่ยาก เดี๋ยวจะไปเอายามาใส่ให้เขานะคะ เขาหิวน้ำค่ะพาไปกินน้ำก่อน สงสัยจะหิวน้ำ เขาหิวน้ำค่ะเพื่อน เดี๋ยวให้เขากินน้ำก่อนเดี๋ยวจะเอายามาใส่ให้เขานะคะ ก็เราก็รักษาไปตามอาการละค่ะเขาก็เป็นแผลตาม ปากตามจมูกเนี่ยค่ะตาม เล็บนะคะตามกีบเท้าเขาเนี่ยค่ะเราก็ใส่ยาแล้วก็ ฉีดยาให้เขานะคะถ้ามันมีน้ำมูกมีน้ำลายไหลก็หมายถึงเขาเจ็บปาก เราก็เอาหมอมานะคะเขาก็จะฉีดยาให้ ส่วนมากมันจะไม่ตายแล้วค่ะควายตัวโตอ่ะมันไม่ตายค่ะเราแต่ได้รักษานานกว่าจะหายนะคะที่เขาเป็นมาก่อนๆเนาะ ที่เขาเป็นมาก่อนๆเขาก็หายไปแล้วบางคนเขาก็หลายวัน เป็น10-20 วันเป็นเดือนกว่าจะหายเนาะมันก็ต้องใช้เวลานะแต่เรื่องตาย ก็ไม่ค่อยตายนะเว้นแต่ว่าเป็นหนักเราไม่ดู เราปล่อยให้เขาอยู่เราไม่เอาหมอมารักษา แบบนั้นตายแต่ถ้าลูกเล็กๆไม่ถึง ไม่ถึง2 เดือนนี่ตายแน่นอนค่ะเพื่อนๆยังไงก็ อยู่ด้วยกันคอกเดียวกันเนี่ยเขาไม่มีภูมิต้านทานนะควายตัวเล็กๆตายแน่นอนค่ะ นะคะเพื่อนๆโมนานี่ สงสารควายมากนะคะ ที่จะไปเอายาประทาให้เขานะคะ ค่ะเพื่อนๆนี่ก็จะเป็นขวดยานะคะโมนาใช้ ขวดน้ำส้มนะคะเอามาเจาะรูนะคะ แล้วก็ใช้สะทาลงไปที่แผลเขาอย่างนี้นะคะเพื่อน ควายตัวนี้เขา นะคะเขาจะทายาง่ายมากนะคะเขาจะไม่ยากเหมือนตัวใหญ่เนาะ นี่ค่ะเราจะใส่ตรงแผลเขาที่ม่วงๆตรงนี้เนาะใส่ลงไปแล้วเนาะ เขาเหมือนรู้ว่าเราทายาให้เขาเลยค่ะ เขาก็เจ็บ ใส่ไปอย่างนี้เนาะเพื่อนๆ เดี๋ยวเขาก็เลียเข้าไปในปาก นะคะ ตัวนี้เขาจะใส่ยาง่ายนะเขาไม่หนีเขาไม่ ตรงนี้จะเป็นแผลขาวๆก็ โดนยาแล้วเนาะตรงนี้เมื่อกี้นะคะ ง่าย นี่ค่ะตรงนี้จะโดนยาแล้วขาวๆตรงนี้ เขาก็เจ็บนั่นแหละเนาะแต่เขาก็ พอแค่นี้พอนะคะ ใส่เรื่อยๆเวลาเขา ใส่ตามขาเขาอย่างนี้แหละ เขาจะไม่ขยับเลยเขาให้ใส่ยาให้ตัวนี้ สงสารมากเลยค่ะเพื่อนเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอ จบแค่นี้ก่อนนะคะเพื่อนพามาดูควายของโมนานะคะเขาก็เป็นโรคเขาก็ไม่สบายเป็นโรคเหมือนกันค่ะ โมนาก็ไม่ค่อยสบายใจเท่าไหร่ก็ วันๆก็เฝ้าดูอาการของควายนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆที่มารับชมนะคะ ลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ